สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านทุ่งข้าวพวง โรงเรียนบ้านทุ่งข้าวพวงตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลทุ่งข้าวพวง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเขตบริการได้แก่ หมู่ 1 บ้านห้วยเป้า หมู่ 3 บ้านทุ่งข้าวพวง หมู่ 7 บ้านห้วยตินตัง ของตำบลทุ่งข้าวพวง และหมู่ 7 บ้านห้วยไส้ ของตำบลเมืองนะ มีอาคารเรียนทั้งหมด 5 อาคารเรียน คืออาคารเรียนอนุบาล อาคารเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 2 อาคารเรียนสปช ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึง 6 อาคารเรียนกรป ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 และอาคารเรียนวิทยาศาสตร์ และห้องคอมพิวเตอร์ ผู้อำนวยการโรงเรียน คือ นายโสภณ ท้าวแก้ว มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 26 คน ครูประจำการ 19 คน พนักงานราชการ 1 คน และครูอัตราจ้างโดยโรงเรียน 4 คน เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน 1 คน และนักการภารโรงจ้างโดยโรงเรียน 1 คน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 430 คน ประกอบด้วย คนพื้นเมือง ไทยใหญ่ ลาหู่ และเผ่าลีซู ปรัชญาโรงเรียน สะปะฏิปันโน ภวังโหตุ ผู้ประพฤติดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญโรงเรียน เป็นคนดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียน 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารวิชาการ ฝ่ายบริหารนโยบายและแผนงาน ฝ่ายบริหารบุคลากร และฝ่ายบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านทุ่งข้าวพวง มีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย การเรียนการสอนชั้นอนุบาล และชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โดยนำการเรียนการสอนแบบ BBL มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 การจัดการเรียนการสอนแบบสเต็มศึกษา และการท่องอาขยาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 มีการจัดการเรียนการสอนโดยการใช้สื่อเทคโนโลยี และห้องปฏิบัติการต่างๆ เช่น ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ การจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนและโรงเรียนประชารัฐ โรงเรียนบ้านทุ่งข้าวพวง ได้จัดกิจกรรมดังนี้ การจัดฐานการเรียนค่านิยมหลัก 12 ประการ ทุกวันพุธ โดยมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมในฐานต่างๆ ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2
มันเสาวรสก็จะมีพันธุ์ไป
การทำน้ำเสาวรสของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่
บางคนอาจจะเคยเห็นเป็นลูกเหลือง
1 ถึง 3 การทำน้ำพริกคั่วทราย และการทำถ่านอัดแท่งใบไม้ TKP ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝกของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม To be Number One กิจกรรมนาฏศิลป์ กิจกรรมห้องเรียนสีขาว การเพาะกล้าไม้จากกล่องนม และการออมเงินด้วยออมสินกระบอกไม้ไผ่ ผลการทดสอบระดับชาติ ปีการศึกษา 2559 ของโรงเรียนบ้านทุ่งข้าวพวง ผลคะแนนของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา 3 วิชา ได้แก่ วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม และวิชาภาษาอังกฤษ ผลคะแนนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษาทุกวิชา และสูงกว่าระดับประเทศ 3 วิชา ได้แก่ วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ผลงานนักเรียน การประกวดแข่งขัน โครงการเตรียมความพร้อม สู่ประชาคมอาเซียนประจำปีการศึกษา 2559 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เด็กหญิงเงินหอมลุงตา ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันการพูดภาษาอังกฤษ ระดับชั้นป.4 ถึง 6 เด็กหญิงธัญธรลุงตา ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม.1 ถึง 3 รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันฟุตบอลนักเรียน 7 คน เชียงดาวคัพ รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี ประจำปี 2559 รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขัน To be Number One ปีการศึกษา 2559 ผลงานครู นายสิริศักดิ์ ธาระ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เนื่องในวันครู ประจำปี 2560 นางสาวมะลิ ศรีภาชา ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เนื่องในวันครู ประจำปี 2560 ผลงานโรงเรียน โรงเรียนบ้านทุ่งข้าวพวง ได้รับโล่เกียรติคุณ เป็นโรงเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2558 มีค่าเฉลี่ย 5 กลุ่มวิชาหลัก อยู่ในระดับสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันมาร์ชชิ่งความดี ระดับภาค ในประเภทชั้นประถมศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2559 ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับดีมาก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติสถานศึกษาดีเด่น ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เนื่องในวันครู ประจำปี 2560 การมีส่วนร่วมกับชุมชน การสนับสนุนโรงเรียนประชารัฐ จากบริษัทไทยเบฟเวอเรจ และสครูพาร์ทเนอร์ จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ผู้ปกครองช่วยพัฒนาโรงเรียน และสร้างสังเวียนให้กับโรงเรียน การบริจาคขนมให้นักเรียนเนื่องในวันแข่งกีฬา การเลี้ยงอาหารให้นักเรียน กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ สภาพปัญหา โรงเรียนบ้านทุ่งข้าวพวงขณะนี้ประสบกับปัญหาขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้ ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดในการขุดเจาะน้ำบาดาล ซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการ และยังมีอาคารเรียนเก่าและทรุดโทรม ท้ายนี้คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งข้าวพวงทุกคน จะมุ่งมั่นพัฒนาตนเอง พัฒนาโรงเรียนให้เป็นไปตามความขวัญที่ว่า เป็นคนดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม ขอบคุณค่ะ